ลูกคนนี้เดี๋ยวผมจ่ายค่าเทอมให้นะ
เอ๊ะ
พูดแล้วนะห้ามคืนคำ
ไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ทำคนที่สี่เพิ่มแล้ว
ไม่ไหวแล้วจ้ะพอแล้ว
อะไรนะมึงว่าไงนะ อะไรนะอะไรบาป
อะไร
อะไรบาป
บอกว่าบาปมากเลย
มันจะไปบาปยังไงล่ะ
โน่นน่ะดูนู่น
ทำไมอ่ะ
เขาทำแท้ง
นี่ขอถีบสักทีได้ป่ะ แทงน้ำ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ทำแท้ง
แท้งน้ำเออไม่เกี่ยวกันเลย
เรามีชื่อว่ารัญญาจ้ะ
ผมมีชื่อว่าสอนสิงห์นะครับ
ยินดีได้รู้จักนะจ้าสอนสิงห์
เช่นกันครับ นามเธอนั้น อรัญญา เฮ้ย จะตีทำไมเนี่ย
ตีเป็นลิงตีฉาบเลย
มีคนยิงนะ
ตีทำไม
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาอะไรเราไม่เกี่ยวกัน
ไม่เล่นเหรอ
มึงอะ
ไม่ต้องไปจับเวลาเราสอนสิงห์เนี่ยโหแกล้งกันอีกแล้วเนี่ย
มันแกล้งมันแกล้ง
เออเนี่ยต่อไปใครแกล้งสอนรามนะเดี๋ยวจะหักค่าตัวคนละห้าร้อย
ดีครับหัวหน้า
ยกเว้นเบล
นี่
ไม่โดน
ไล่ออกเลย
ไล่ใคร
ไล่เบลออกเลย
หัวหน้าตั้งใจฟัง ไม่ออก
โคตรชัดเลย มันไม่ออกแน่หัวหน้า
น้ำเธอ